แค่เทสแอะเก๊กจอย คือ แค่แต่ปลอบใจ หวานเคยตื่น
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอันเออคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะน้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
ก็บ้านคุณอัน
เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ
ลงไป
คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้
อืม
ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับ อืม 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 ไปอยากหาให้ดี ก็ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน
อ่ามาตรฐานนะ ตระตระ ตระ
มาตรา
อืมมาตรฐาน อ่านะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ตาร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 า
จะเอาจะเอา
เออจะเอา
จะเอา
จะเอาวัดวาดคำ
จะเอา จะเอาจะเอา
อืม
แต่
จะเอา
อืม
จะเอา
ก็ฝุ่น คุยแกนี่แค่ ชอบมาฟังอีกครับ พอดี พอดีพอดี
ฮันแน่ อยากพูดหรือว่าทุกไปเฮ็ดหยังกดไปเลย subscribe ไลค์ลุดๆๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสาวนี่แลนสิมีหยังให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ได้ผิดหวังดอก
กดไปเลย ไม่มีหลังออก
แม่นบ่
แม่ง
ไอ้เสือ
แมนเบาอีกกระเทือกอีก
บอกยังกระถึงอีก
บอกให้เลยถ้าอยาก หยัง
ว่าไป
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา
ฮะ
ซับขิง
เออ
ซับตะไคร้
ซับตะไคร้
เออถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิ้งมีตาให้เบิ้งมองไหลเรื่อยๆนี่ไหลทุกคนแล้ว พวกก็ขี่ดิ
เออตามนั้นละ
เออ
เดี๋ยวบอกหลายเทื่อ
ใจว่าไรเรือ
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิ้งกับเบิ้ง
กูต้อง
ไม่ต้อง
จะให้เตือนหลายเทื่อสุดยอดมันต้องบอกกันเทื่อ
คอย
แมน
เดียว
เออ
คอยบอกเลยเธอว่าจะมาเพลงอินเตอร์
พอแล้ว